หัวข้อแรกคือ 10 Automation Opportunity ที่จะเปลี่ยนงาน Contact Center ของคุณให้ดียิ่งขึ้นนะครับผม 2. Use Case สำหรับ Contact Center ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จากทาง UiPath นะครับผม 3. คอนเซปต์การนำ Line Chatbot เข้ามาประยุกต์ใช้งานกับทาง UiPath นะครับ 4. UiPath Demo เป็น process ที่ทาง INETMS ได้นำ Solution RPA มาให้บริการกับลูกค้า หัวข้อแรกนะครับผม 10 Automation Opportunity ที่จะเปลี่ยนงาน Contact Center ของคุณให้ดียิ่งขึ้นมีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ 1. Personalization ยกระดับการป้อนข้อมูลลูกค้าให้เร็วมากขึ้น เพื่อตอบสนองต่อความต้องการ สร้างความชัดเจนว่าตอนนี้ลูกค้าทำอยู่status ไหน และต่อไปต้องทำอย่างไร หรือลูกค้าต้องการอะไร ตรงนี้อาจใช้แชทบอทเข้ามาช่วยเหลือได้นะครับผม 2. Omni Channel นะครับผม คือการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าหลากหลายช่องทางโดยเชื่อมโยงทางติดต่อต่างๆ ให้เป็นหนึ่งเดียว เช่น เว็บไซต์ร้านค้า แอปพลิเคชันมือถือ โดยใช้ RPA เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อกับระบบต่างๆ ระหว่างช่องทางการติดต่อกับระบบหลังบ้าน เช่น การรับออเดอร์สินค้าจากหน้าเว็บไซต์ร้านค้า แล้วทำการออเดอร์ confirm เพื่อใช้ในการตัดสต็อกสินค้าเป็นต้นครับผม 3. Next Best Action นะครับผม แน่นอนเมื่อมีความรวดเร็วในการตอบคำถามแล้ว การส่งข้อมูลให้ผู้เชี่ยวชาญได้รับทราบ และดำเนินการอย่างเฉพาะเจาะจง ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ลูกค้าได้รับข้อมูลที่ดี และได้ไปสู่ขั้นตอนถัดไปได้ดี และรวดเร็วยิ่งขึ้น เช่น หลังจากการรับเรื่องจากแชทบอทแล้ว ใช้ RPA ในการติดต่อกับพนักงานที่เกี่ยวข้อง หรือจะให้ทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องได้เลย เพื่อความต่อเนื่องรวดเร็วทำให้มั่นใจได้ว่าลูกค้าจะได้รับ next action ที่ดีที่สุดนะครับผม 4. On screen navigation นะครับ การกำจัดข้อบกพร่องของ latency platform หรือแพลตฟอร์มในรูปแบบเก่าๆ ที่ต้องการจัดการข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่มาทำให้เกิดความสับสนได้นะครับผม ซึ่ง RPA จะทำหน้าที่เป็นผู้รวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่มานี้ และจัดการข้อมูลเหล่านั้นได้ เช่น การจัดการข้อมูลบัญชีลูกค้ากรณี มีการแจ้งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เข้ามาจากเดิม คนต้องเข้าไปบันทึกโปรแกรมลงในหลังบ้าน บันทึก Excel ที่เป็นฐานข้อมูลและลง log เพื่อบันทึกงานต่อไปด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ RPA สามารถจัดการได้ทั้งหมดจากข้อมูลที่ลูกค้าแจ้งเข้ามาได้ในทีเดียวครับผม 5. Training and Agility ระบบ Automation สามารถป้อนความรู้เนื้อหาและขยายทักษะบุคคลให้เร็วขึ้นได้ เช่น การค้นหาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่มาได้อย่างรวดเร็ว หรือการ scraping ข้อมูลจากช่องทางออนไลน์ เพื่อใช้ประโยชน์ต่อการเรียนรู้ครับ 6. Customer Effort ช่วยลดความซับซ้อนของการตอบโต้กับลูกค้าด้วยวิธีการจัดการที่รวดเร็วยิ่งขึ้น ลูกค้าต้องการเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัว ที่หน้าเว็บไซต์ ก็เปลี่ยนมาใช้แชทบอทร่วมกับ RPA รับข้อมูลที่ต้องการแก้ไขนะครับ แล้วให้ RPA จัดการกับระบบหลังบ้านได้เลย ช่วยลดระยะเวลาจัดการข้อมูล และวิธีการจัดการข้อมูลของลูกค้าด้วยครับ 7. Integration with Back Office นะครับ ให้ RPA ทำหน้าที่เป็นพนักงาน Back Office เพิ่มเติม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดความล่าช้าจากตัวอย่างในข้อ 6 นะครับผม เช่น รับข้อมูลจากลูกค้าและดำเนินการปรับเปลี่ยนข้อมูลในระบบหลังบ้านได้ทันทีครับ 8. Attrition เมื่อ RPA เข้ามาช่วยงานหลังบ้านแล้วก็จะลดงาน manual ให้กับพนักงานลง ทำให้ความพึงพอใจของพนักงานเพิ่มขึ้น ลดภาระงานที่ทำให้สามารถพูดคุยโต้ตอบกับลูกค้าได้อย่างสบายใจมากขึ้น โดยไม่ต้องกังวลงาน manual อีกแล้วนะครับผม 9. Compliance ข้อดีของ RPA อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะให้ความแม่นยำในการจัดการข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ในระดับ 100% ลดความผิดพลาด ส่งข้อมูลได้ถูกต้องตรงเวลา และใน Action จะมี log การทำงานเสมอนะครับผมทำให้สามารถตรวจสอบย้อนหลัง หรือนำไปรวบรวมและวิเคราะห์เป็นข้อมูลรายงานย้อนหลังได้นะครับผม 10. Upsell Cross Sell แน่นอนว่าการป้อนข้อมูลอย่างรวดเร็ว ยังช่วยเพิ่มโอกาสในการเพิ่มการขายได้ เช่น RPA Feed Promotion ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มลูกค้าที่เราต้องการได้ครับ ครับ แน่นอนว่า ในช่วงสถานการณ์เหล่านี้นะครับ ช่วงนี้โควิด-19 ก็แพร่ระบาดอย่างน่าเป็นกังวลนะครับผมการทำงานต่างๆ รวมถึงในด้าน Contact Center ย่อมมีความยากลำบากเพิ่มขึ้นนะครับผม ในวันนี้ผมมี use case จากทาง UiPath มาเล่าให้ฟังนะครับ ครับเคสแรกนะครับผมเป็นการจัดการการเรียกร้องการเคลมหรือการเรียกร้องค่าสินไหมจากบริษัทประกันนะครับผม แน่นอนว่าในสถานการณ์นี้ธุรกิจที่จะได้รับบทหนักไม่น้อยไปกว่า Healthcare นะครับ ก็คือบริษัทประกันนะครับ ซึ่ง Challenge ก็คือจะทำอย่างไรให้การจัดการปริมาณการโทรที่สูงได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศแถบยุโรปนะครับ ปัจจุบันบริษัทกว่า 90% ไม่สามารถตัดสินเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนให้กับลูกค้าโควิด-19 ได้นะครับผม ดังนั้นเมื่อผู้ป่วยมาถึงจุดตรวจหรือเข้ารับการรักษาโควิด-19 ประมาณ 90% ของการ request ของผู้ป่วยจะถูกปฏิเสธนะครับ และผู้ป่วยจะต้องถูกบังคับให้จ่ายค่าตรวจหรือค่ารักษาล่วงหน้านะครับผม จะทำให้เกิดการโทรติดต่อหาบริษัทประกันที่ผู้ป่วยได้ทำประกันภัยไว้เป็นจำนวนมาก และปริมาณที่ต้องการตรวจสอบสิทธิ์เพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะครับ การแก้ปัญหาเนื่องจากส่วนกลางที่ดูแลด้านสุขภาพนะครับ เขามีกองทุนเขาจึงลงทุนกับ RPA เพื่อนำมาทำแบบสำรวจข้อมูลและตรวจสอบสิทธิผู้ป่วยสามารถเคลมได้ ซึ่งส่วนนี้จะลดปริมาณการโทรเข้ามาสอบถามได้เยอะนะครับผมในมุมมองของประเทศไทยเรานะครับ เราอาจใช้ Line Chatbot เข้ามาช่วยในการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ให้ใช้ RPA เป็นตัวเชื่อมต่อหลังบ้านกับ Line Chatbot ซึ่งจะทำให้การตอบสนอง เช่นการตรวจสอบแก้ไขสิทธิ์เป็นไปได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับผมประโยชน์ก็คือการจัดการเคลมมีประสิทธิภาพมากขึ้น การโทรเกี่ยวกับสอบถาม การเคลมประกัน การตรวจสอบสิทธิ์น้อยลง เพราะว่าลูกค้าสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้เองง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม ครับเคสถัดมานะครับผมเป็นการ maintain การสื่อสารที่รวดเร็วกับลูกค้าที่เกี่ยวข้องในด้านของการบริการด้านสุขภาพนะครับผมความท้าทายคือผู้ให้บริการด้านสุขภาพนะครับ ที่ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่พยายามอย่างมากที่จะต้องการตอบคำถามที่ถามเข้ามาได้อย่างทันท่วงทีนะครับผมศูนย์บริการการติดต่อข้อมูลให้ผู้บริการให้บริการด้านการดูแลสุขภาพ และช่องทางการสื่อสารอื่นๆ ถูกถามเข้ามากันอย่างถล่มทลายนะครับ เนื่องจากมีสายเรียกเข้าและการสอบถามข้อมูลจำนวนมากจากสมาชิก ที่กังวลเกี่ยวกับอาการของโควิด -19 นะครับผมซึ่งสมาชิกกำลังมองหาข้อมูลด้านสุขภาพพื้นฐานเกี่ยวกับสถานการณ์และอาการของโรคดังกล่าวนะครับผม การแก้ปัญหาคือการนำเอา RPA เข้ามาช่วยในการจัดการข้อมูลต่างๆ ซึ่งศูนย์ ดูแลสุขภาพมีทั้งข้อมูลส่วนบุคคล สิทธิประโยชน์ต่างๆของสมาชิก ข้อมูลการดูแลสุขภาพ เคล็ดลับการดูแลสุขภาพนะครับ ทั้งหมดนี้สามารถให้ RPA เลือกข้อมูล และส่งให้กับสมาชิกได้ผ่านทางช่องทางการสื่อสารต่างๆ เช่น อีเมล แชท หรือการตอบสนองทางโทรศัพท์ เป็นต้นครับผม ประโยชน์ก็คือ สามารถดูแลสมาชิกผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงที ส่งข้อมูลสุขภาพเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นเป้าหมายได้อย่างแม่นยำนะครับผม ลดปริมาณการสอบถามและลดแรงกดดันให้กับ call center นะครับผม จากเคสข้างต้นนะครับผม เมื่อพูดถึงแชทบอทกับ Contact Center บ่อยๆ วันนี้ผมมีคอนเซปต์จะมาแนะนำเกี่ยวกับการประยุกต์ Line Chatbot เข้ากับ Contact Center นะครับ ครับ เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า Line เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารที่มีผู้ใช้งานมากกว่า 40 ล้านคนในประเทศไทยนะครับผม การใช้งานช่องทางแชทบอทจาก Line ก็เป็นตัวเลือกในการเข้าถึงลูกค้าเป็นจำนวนมากในการให้บริการได้ดีไม่น้อยนะครับผม ซึ่งการประยุกต์ใช้งานระหว่าง Line Chatbot ให้สั่งงานระบบ RPA ทำงานต่อหลังบ้านก็ทำได้นะครับผม UiPath เรามีตัวจัดการการทำงานของ robot ซึ่งเรียกว่า Orchestrator นะครับผม ซึ่งสามารถตั้งเวลาทำงานรับ trigger หรือสั่งผ่านระบบ API ได้เลยนะครับผม ซึ่งทาง Line Chatbot เองก็สามารถเชื่อมต่อและสั่งงาน Orchestrator ได้เช่นกันครับ คือเมื่อลูกค้ามีการตอบโต้กับ Line Chatbot และมีการออกคำสั่งไปยัง Orchestrator เพื่อสั่งงานให้ robot ทำงานนั่นเอง โดย robot จะเข้าไปยังระบบหลังบ้านผ่านคำสั่งและทำงานตามที่กำหนดไว้นะครับผม เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นผมมีตัวอย่างการทำงานมาให้ดูนะครับผม บริษัทแห่งหนึ่งใช้ Line Chatbot ในการติดต่อกับลูกค้า เช่นเช็คสถานะปัจจุบัน ตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆ แก้ไขข้อมูลส่วนตัวเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างนี้เราจะพูดถึงอย่างตัวอย่างเช่น ในกรณีที่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนข้อมูลส่วนบุคคลครับผมคือชื่อและนามสกุลนะครับ เมื่อลูกค้ายืนยันข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ผ่านแชทบอทแล้ว จะทำการส่งข้อมูลชื่อนามสกุลไปยัง RPA นะครับ หลังจากนั้น Orchestrator จะรับคำสั่งแล้วสั่งงาน robot ให้ดำเนินการอัพข้อมูลของลูกค้าในฐานข้อมูลลูกค้านั่นเองครับผม นี่เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ในการประยุกต์ใช้งาน Line Chatbot ร่วมกับ RPA ยังมีโซลูชันอีกมากมายที่สามารถนำเทคโนโลยีแชทบอทมาประยุกต์ใช้กับ RPA ได้ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อ iNet Managed Service ได้ครับผมเรายินดีให้บริการนะครับ ทีนี้เพื่อเห็นภาพมากขึ้นวันนี้ผมจะยกตัวอย่างที่ทาง iNet Managed Service ได้ให้บริการกับลูกค้าแผนกลูกค้าสัมพันธ์ ซึ่งเป็น Success Case และถูกใช้งานมาแล้ว 1 ปี มีข้อสรุปแล้วนะครับผมเราไปดูกันเลยนะครับ Process RMC นะครับผมเป็นระบบที่ User ต้องการนำข้อมูลจาก Google Sheet ที่รับเรื่องจากลูกค้าเข้ามาเก็บไว้ใน Database นะครับผม โดยมีขั้นตอนดังนี้ครับ อย่างแรกพนักงานต้องจำเป็นต้องคัดลอกข้อมูลจาก Google Sheet จากนั้น ทำการล็อกอินเข้าระบบเว็บ Database นะครับผม และทำการกรอกชื่อโครงการหรือเรื่องที่รับเข้ามาเพื่อตรวจสอบว่าโครงการดังกล่าวนั้นเคยถูกสร้างไว้แล้วหรือยังนะครับผม ถ้ายังไม่เคยถูกสร้าง พนักงานต้องทำการสร้างโครงการใหม่แล้วกรอกรายละเอียดตาม Google Sheet นะครับผม หลังจากนั้นก็จะทำการตรวจสอบอีกครั้งว่า โครงการที่สร้างเข้าไปนั้นเข้าสู่ระบบแล้วหรือยังนะครับผม แล้วจะทำการส่งอีเมลไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผม และจะมีการถ่ายภาพอีเมล เนื้อหาภายในส่งไปยังไลน์ของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อประสานงานต่อไปครับผม โดยงานจะใช้พนักงานประมาณ 10 คนนะครับผมมีงานให้ทำต่อวัน 15 งานโดยเฉลี่ยนะครับ โดยแต่ละงานใน 1 รายการเราใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับผม และมีประเด็นสำคัญคือ Process เองต้องการใช้งานข้อมูลอย่าง real time นะครับจำเป็นต้องใช้คนจำนวนมากเพื่อกรอกข้อมูลในเวลาที่ใช้เวลานานและมีขั้นตอนการทำงานซ้ำๆนะครับผม ปัญหาที่พนักงานพบจากการทำงานดังกล่าวคือ เนื่องจาก process ดังกล่าว ต้องการข้อมูลแบบ real time ทำให้พนักงานต้องเร่งรีบในการทำข้อมูล ซึ่งอาจเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับผม ระยะเวลาที่ใช้ในการทำแต่ละรายการใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าลูกค้ามีปริมาณมากขึ้น รับเรื่องส่งเรื่องมากขึ้น จะจำเป็นต้องมีการเพิ่มพนักงาน และเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในการจ้างนะครับผมเพื่อตอบสนองต่องานที่เพิ่มขึ้นนะครับผม ครับจาก process ดังกล่าว ได้มีการนำ RPA มาปรับใช้นะครับ ให้ robot ดึงข้อมูลจาก Google Sheet ผ่าน API นะครับผม และทำการเลือก Role เฉพาะที่ User แนบคอลัมน์ sharp bot เพื่อให้ robot ดึงข้อมูลนั้นไปใช้ จากนั้น robot จะทำการล็อกอินเข้าไปในยังเว็บไซต์ Database นะครับ เพื่อตรวจสอบโครงการ ว่าเคยถูกสร้างหรือยัง ถ้ายังไม่ถูกสร้างก็จะทำการสร้างโครงการและกรอกรายละเอียดตาม Google Sheet นะครับ หลังจากนั้นก็จะวนกลับไปตรวจสอบโครงการและทำการส่งอีเมล ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมพร้อมกับถ่ายรูปอีเมล และแนบรายละเอียดไปกับ LINE ส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมจะเห็นได้ว่าสามารถนำ robot เข้ามาทำงานนี้ได้ทุกขั้นตอนนะครับผมเราจึงสรุปได้ว่า process ดังกล่าวสามารถทำเป็น automation process ได้ 100% robot สามารถทำงานเฉลี่ยได้ 1 งานใช้เวลา 3 นาทีนะครับผมครับจาก process ดังกล่าวได้มีการนำ robot เข้ามาช่วย 1 ตัว โดยผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้งานจริง 1 ปีพบว่า robot สามารถลดภาระใช้งานได้ถึง 864 ชั่วโมงต่อปี มีความแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิม 100%ซึ่ง robot จะไม่ทำงานผิดพลาดเลยหากต้นทางของข้อมูลถูกต้องลดการเสียเวลาแก้งานจากความผิดพลาด สามารถรองรับงานเพิ่มขึ้นมากถึง 5 เท่าตัว โดยไม่ต้องรบกวน workload ของพนักงาน ลูกค้าพึงพอใจเพิ่มขึ้น ส่งงานตรงเวลาครับ เรามาดูตัวอย่างของการทำงานนะครับผม อย่างแรกที่สังเกตเห็นนะครับ ระบบไม่มีการเปิด Google ตัว Google Sheet นะครับ เพราะว่าเราดึงผ่าน API นะครับผมและระบบ robot ก็จะเข้าล็อกอินและก็ตรวจสอบตัวโครงการนะครับ ว่าถูกสร้างหรือยังนะครับผม อันนี้เป็นการสร้างโครงการนะครับ แล้วโดยจะกรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ตาม Google Sheet นะครับผม ตัวนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานเนื่องจากว่าฟอร์มเว็บที่กรอกเข้าไปอะครับ จะมีการ sync ข้อมูลกับ Database เพื่อดึงข้อมูลที่ถูกต้องนะครับผมเพื่อให้การทำงานถูกต้องนะครับ เลยจะต้องมีการ refresh จอบ่อยๆนะครับผมเป็นการ refresh ข้อมูลนะครับ ครับจะเห็นได้ว่าขั้นตอนดังกล่าวนี้ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับผมเมื่อเทียบกับ User ใช้แล้วก็ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับผม อันนี้เมื่อสร้างโครงการเสร็จนะครับ ระบบบอทก็จะทำการสร้างอีเมลแล้วก็ส่งต่อไปนะครับผม ครับตอนนี้บอทกำลังทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ว่าข้อมูลเข้าระบบแล้วหรือยังนะครับผม ครับ หลังจากนั้นบอทก็ทำการส่งอีเมลนะครับผม ตัวอีเมลนี้เป็นอีเมลที่อยู่ในเว็บเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ เว็บ database เลยครับผม เรียบร้อยครับ ครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการใช้ robot ทำใน 1 รอบของการทำงาน Process INC นะครับผมใช้เวลา 3 นาทีโดยเฉลี่ยนะครับผม Automation Process สามารถเข้ามาช่วยงาน Contact Center ได้ ผมจะสรุปใจความสั้นๆ ดังนี้นะครับผม 1 ในแง่ของความเร็วแน่นอน RPA สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทันท่วงทีส่งผลให้เกิดความพึงพอใจที่ดีด้วยครับผม 2 การทำงานที่รวดเร็วมาพร้อมกับความแม่นยำลดความผิดพลาด มั่นใจได้ว่าข้อมูลที่ส่งถึงลูกค้าหรือการตั้งค่าใด ๆ ที่ลูกค้ากำหนด RPA สามารถทำงานได้อย่างครบถ้วนไม่ผิดเพี้ยนนะครับ 3 เมื่อ RPA ช่วยทำงาน manual แล้ว จะทำให้พนักงานมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ลดความเครียดจากการทำ routine และสามารถให้บริการกับลูกค้าได้อย่างสบายใจโดยที่ไม่ต้องกังวลงาน manual อีกต่อไปนะครับผม นอกจากนี้งาน manual ที่ robot ทำนั้นจะทำให้พนักงานได้มีเวลาในการทำงานที่มี value มากขึ้นมากกว่าการจะต้องหาข้อมูลป้อนข้อมูล หรือตั้งค่าต่างๆ เป็นการดูแลลูกค้าเพื่อรักษาระดับความพึงพอใจลูกค้า และมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับผม